ต่อไปเราจะมาดูวิธีการคำนวณหาค่าโมเมนต์ความเฉื่อยสำหรับอนุภาคที่มีการกระจายมวลอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างของอนุภาคที่มีการกระจายมวลอย่างต่อเนื่องก็ได้แก่ คานที่มีความยาว L และก็มีมวลเป็น M ใหญ่ สูตรที่ใช้ในการคำนวณหาค่าโมเมนต์ความเฉื่อยก็คือการอินทิเกรต r ยกกำลังสอง dm ตอนนี้นักศึกษาก็จะเห็นว่าทำไมตัวแปรที่ปรากฏในภาพด้านบน ซึ่งนั่นก็คือ m ใหญ่กับ L ใหญ่ ไม่ปรากฏในสมการ เพราะในสมการจะแทนด้วยตัว r กับตัว dm หน้าที่ของนักศึกษาก็คือจะต้องหาให้ได้ว่า r กับ dm คืออะไร เราจะเริ่มต้นด้วยการหาค่าของ r ก่อน r ก็คือระยะจากจุดหมุนจนถึงตำแหน่งที่มวลนั้นอยู่ ดังนั้น ค่า r ก็จะมาพร้อมกับจุดหมุน อย่างในกรณีนี้ผมกำหนดจุดหมุนให้เป็นตำแหน่งกึ่งกลางของคาน เมื่อกำหนดจุดหมุนเสร็จแล้วเราก็ต้องกำหนดพิกัด อย่างในรูปนี้มองว่าเป็นหนึ่งมิติ ผมก็เลยกำหนดพิกัดเป็นแกน x ดังนั้นค่า r ต่างๆเนี่ยก็จะถูกแทนค่าด้วยค่า x ที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น จุดหมุนผมให้เป็น x เท่ากับศูนย์ ถ้าผมพิจารณามวลที่ตำแหน่งปลายสุดของคาน ถามว่า r ในกรณีนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คือ ถ้าเป็นคานด้านขวามือ r ก็จะมีค่าเท่ากับบวก L ส่วนสอง แต่ถ้าเป็นคานที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ r ก็จะมีค่าเท่ากับลบ L ส่วนสอง ในทำนองเดียวกันถ้าผมเปลี่ยนตำแหน่งของมวล เช่น ให้มวลแปะที่ตำแหน่งตัว m ใหญ่ ถามว่าค่า r มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คือประมาณลบ L ส่วนสี่ แต่อย่างในกรณีนี้นะครับ มวลมันมีการกระจายอย่างต่อเนื่อง มวลมันไม่ได้เป็นก้อนๆ ดังนั้น การที่จะบอกว่า r เนี่ยคือเท่าไหร่ มันก็เลยบอกยาก ดังนั้นวิธีการบอกมันก็คือการอินทิเกรตนะครับ เราต้องหาลิมิตของการอินทิเกรตของของ r ของเรานะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ มวลมันมีการกระจายอย่างต่อเนื่องตามความยาว ลิมิตของการอินทิเกรตเนี่ยก็คือตั้งแต่ปลายด้านหนึ่งของคานไปยังปลายอีกด้านหนึ่งของคาน ถ้าปลายด้านซ้ายสุดไปยังขวาสุดก็คือเราจะอินทิเกรตตั้งแต่ r เท่ากับลบ L ส่วนสองจนถึง r เท่ากับบวก L ส่วนสอง นี่คือค่า r ที่เราจะนำมาใช้ในการอินทิเกรตในสมการ I ทีนี้เรามาดูการหาค่า dm กันบ้าง dm ในที่นี้ผมจะแทนด้วยมวลเล็กๆ ยกตัวอย่างเช่นผมระบายสีสีแดงเป็นปื้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ สีแดงตรงนี้มีความยาวเป็น dx คือความยาวตลอดคานเนี่ยผมให้เป็น x แล้วตอนนี้ตรงตำแหน่งสีแดงเนี่ยจะเรียกมันว่า dx ก็คือความยาวเล็กๆ ตรงความยาวเล็กๆ ตรงนี้ก็จะมีมีมวลอยู่ ซึ่งมวลตัวนี้มันก็เล็กนิดเดียว เราก็เลยเรียกมันว่า dm หน้าที่ของเราก็คือเราจะมาดูว่า dx กับ dm เนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไง โดยผมจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน คือก่อนหน้านี้เราทราบว่าคานมีมวล m มีความยาวเป็น L ผมเขียนเป็นสัดส่วนซึ่งกันและกัน ผมบอกว่ามวล m ใหญ่ส่วนด้วยความยาว L ใหญ่ จะมีค่าเท่ากับ มวลเล็กๆ ตรงตำแหน่งสีแดงแทนด้วย dm และก็ความยาวเล็กๆ ตรงตำแหน่งสีแดงแทนด้วย dx ผมก็จับมาเท่ากับกัน มันก็จะได้ว่า m ส่วน L เนี่ยมีค่าเท่ากับ dm ส่วน dx ถ้าเราต้องการว่า dm กับ dx มันสัมพันธ์กันยังไง เราก็ย้ายข้าง สมมุติว่าผมเขียนให้อยู่ในรูปของ dm ผมก็จะได้ dm มีค่าเท่ากับ m ใหญ่ส่วนด้วย L คูณกับ dx บางทีเราขี้เกียจเขียน m หาร L เราก็จะแทนด้วยตัว lambda ซึ่งหมายถึงมวลต่อหน่วยความยาว ตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะครับว่า r เนี่ยหาได้ยังไง แล้วก็ dm หาได้ยังไง เราก็แทน r ด้วย x กำลังสองลงไป ส่วน dm ก็คือ m ใหญ่ส่วนด้วย L คูณกับ dx และก็ใส่ลิมิตของการอินทิเกรต ซึ่งเราจะอินทิเกรตตั้งแต่ x เท่ากับลบ L ส่วนสองจนถึง x เท่ากับ L ส่วนสอง โดยเทียบกับ dx ส่วนตัวแปรที่ไม่เกี่ยวกับ dx ก็จะดึงออกมาข้างนอก มองว่าเป็นค่าคงที่ ซึ่งนั่นก็คือตัว m ใหญ่กับตัว L ใหญ่ เราก็อินทิเกรต x กำลังสองได้เป็น x กำลังสามส่วนสาม แล้วก็แทน x ด้วยค่าลบ L ส่วนสองกับ L ส่วนสองลงไปนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้ค่าโมเมนต์ความเฉื่อยสำหรับอนุภาคที่มีการกระจายมวลอย่างต่อเนื่องออกมา มีค่าเท่ากับ ml ยกกำลังสองหารด้วย สิบสอง